ก็กราบสวัสดี FC ผู้ติดตามรับชมคลิป คนสมัยเก่าเว้านิทานสู่ผู้สู่คนแล้วเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนขอบพระคุณทุกกำลังใจแล้วเนาะพี่น้องที่ เข้าไปเบิ่งคลิปเข้าไปสนับสนุนคลิปคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่าพี่น้องสิอยู่ทางไกลทางไกลเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ตะวันออกไกลอยู่ยุโรปอเมริกาคนโคกขอบพระคุณกันอย่างสูงเนาะพี่น้อง ที่เข้าไปเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้อง สนับสนุนคลิปคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องก็ อยู่ไกลอยู่ไกลคันแม่นว่าอยู่ไกลบ้านขึ้นฮอดบ้านก็อยากฟังนิทานเนาะพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งคลิป คนสมัยเก่านิทานย้อนอดีตนำกันม่วนๆเนาะพี่น้องคนลงโคก ขอบพระคุณพี่น้องอย่างสูงต่อไป ก็ มื้อนี้ก็สิ พาพี่น้องไปฟังนิทานถือว่าเป็นนิทาน เก่าๆเลยเนาะพี่น้อง โดนแล้วล่ะวันเถาะ ก็คันเว้าถึงเรื่องแข่นี่ก็แข่นี่ก็ถือว่ามีเรื่อง มีเล่าหลายวันเถาะในนิทานนี่ก็ได้หลายเรื่องหลายเล่าที่ถือว่าเป็นนิทานเฮาก็อาจสิเคยได้ยินได้ฟังกันวันเถาะพี่น้อง ก็ย้อนกลับไปพูนล่ะตั้งแต่สมัยว่า สัตว์ทั้งหลายนี่เว้ากันได้เนาะพี่น้องสัตว์สาวาสิ่งสุอย่างนี่เว้าเป็นคือคนนี่ล่ะวันเถาะไป ก็ มีแข่วันเถาะ มีแข่มีนก มีหมา ถือว่าเป็นเซี่ยวกันวันเถาะนกเอี้ยงนี่ เป็นเซี่ยวกัน แต่ว่าแข่นี่มันเป็นแปลกๆก็คือแข่มัน ถือว่ามีหมู่หันบ่ได้ใครมีหมู่อยู่ในน้ำคือกันดอกพันได้หมู่อยู่ทั้งโคก ก็อาจสิเป็นว่าแข่นี่เป็นคนเป็นสัตว์ที่ถือว่า มีความสัมพันธ์เนาะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีว่าเถาะมีสัตว์สัมพันธ์บ่มนุษยสัมพันธ์มีสัตว์สัมพันธ์ที่ดีก็เลยทำให้แข่นี่ ก็ถือว่ามีหมู่มีพวกล่ะไปทางไหนก็ด้วยความที่แข่เป็นอย่างที่บ่ขี้ถี่ เวลาแข่ได้ปูได้ปลามาจังซี่ก็ถือว่าปันนกแล้วมันเถาะ แต่ว่านกเนี่ยบ่มีหยังมาปันนำเขาดอกว่านก ก็ได้ซอยแข่ล่ะซอยก็เป็นซอยหยังก็ซอยกินขี้แขวมันเถาะไปเพราะว่าแข่หลังจากกินปูกินปลา กินเศษเนื้อเศษหยังติดแขวที่ก็นกก็ได้ไปกินซอย จังหมาจังซี่ก็ถือว่า นกก็ได้ไปใส่กินเห็บกินมันกินเม่นให้วันเถาะกินไข่เหาไข่หยังไปก็ถือว่าได้พึ่งพาอาศัยกันเป็นเซี่ยวกันล่ะวันเถาะ แนวก็ฮักกันเด้ ขั้นพ่อหน้าพ่อตากันนี่ก็ถามกันล่ะผู้ใดได้อีหยังก็มาฝากมาปั่นกันวันเถาะแต่ว่าปั่นกันบ่ปั่นบ่เอาเปรียบกันเด้ ปั่นนี่ปั่นทอๆกันล่ะวันเถาะ จังแขได้ปลามาจังซี่ก็ แขเนี่ยปลาเนี่ยบ่ขาดดอกวันเถาะเพราะว่า อยู่ในบึงนี่ถือว่าเจ้าของนี่โอ้หมานอยู่วันเถาะ ก็ย่ำหมา บ่ได้แนวกินจังซี่มาพ่อแขก็ถือว่ามีแนวกินวันเถาะ ได้ปลา คันได้มา สามโตจังซี่ก็ปั่นให้โลดมันเถาะผู้ละโตครึ่งนกน่ะบ่เอานำหมู่ดอกนกถ้ากินเศษก็ได้อยู่เนาะก็ถือเป็นจังซี่มาตลอดมันเถาะ ถือว่าสัตว์ทั้งสามก็ฮักกันมันเถาะ ไปไสมาไสก็ เป็นเสี่ยวกันแหล้วเนาะคันไปทางโคกก็ได้ถามข่าวกัน คันอยู่ใกล้ๆน้ำก็ได้ถามข่าวแขมันเถาะก็ถือว่าดีตั้งแต่พ้อกัน เที่ยวล่าสุดนี่มันเถาะ แขกับหมากับนกนี่ก็ต่างกันต่างออกหากินกันแล้วเนาะ แต่ว่าหมานี่ตั้งแต่แยกจากแขงวดนี้ก็ออกหากินแล้วมันเถาะ โอ้ย บ่ถือว่าได้เงียปานใดมันเถาะหมานี่ ออกหาเงียก็ จนหิวแล้วมันเถาะจนตาลายเลยเจ้าของโอ้ย มันคือจังส่งหายากแท้ว่าซั่นคือพ่อ หายากกว่านี้ถึงสิกลับไปเลาะบึงแล้วกลับไปหาแขซะบ่ไปถามแขดู ได้หยังว่าคิดว่านะเจ้าของพอเจ้าของหาแนวกินบ่ได้มันเถาะ มันโชคดี แขหมานี่มันไปพ้อกวาง ไปพ้อกวาง ก็เลยไล่คุบกวางได้มันเถาะ ไล่คุบกวางได้แต่ว่ามันผ่านมาหลายมื้อเจ้าของบ่พ้อเหยื่อเลยมันเถาะคุบกวางได้ก็เลยขบกินแหละเจ้าของเนาะอยากมันเถาะ กินไปขาหนึ่ง กินเหมือดไปขาหนึ่งก่อนมันเถาะ ได้เรียบร้อยก็คาบลากตลาดมาแล้วมันเถาะ มาฟังบึงก็มาเอื้นหา เสี่ยวมันเถาะ เอื้นหาแขน่ะ แขเอ้ยแขเอ้ยว่าซั่นเอื้นหาเนาะ แขว่าซั่นโดนได้ยินเสียงเสี่ยวเอื้นก็โผล่โลขึ้นจากน้ำมันเถาะ เอาไม่หยังน้อว่าซั่นเอื้นหยังกัน โอ้ยเอาได้แนวกินมาปั่นตัวเฮ้ยว่าติ หมาเว้าขึ้นมันเถาะ แขก็ได้หยังมาแล้วว่าซั่นโอ้ได้กวางว่าซั่นโอ้ยตัวคือเก่งแต่ว่าซั่น เฮาคือกันนี่หาปลาช่วงนี้ก็บ่ได้คือกันว่าซั่นกำลังพอดีเลยว่าซั่นเว้ากันนะ บาดนี้ก็ เอานกไปใส่ว่าซั่น ท่านโดนก็เอื้นหาคือกันนกกับท่านโดนก็มานกเอี้ยงว่าซั่นบินปี้มาแล้วมันมาเบิ่งหมู่ อ๋อคือได้เนี่ยตัวใหญ่แต่ว่าซั่นแต่ว่าเอ้าขามันคือหายไปขาหนึ่งว่าซั่น นกเอี้ยงถามมันเถาะ หมาก็เลยว่าห้วย ก็บ่รู้คือกันแล้วว่าซั่น ตอนได้มามันก็มีเหลือสามขาซ้ำนี่แหละว่าซั่น หมาเว้าขึ้นหน้าห้วย สร้างว่าแต่น้อว่าซั่นแต่ว่าก็บ่ได้ติดใจอิหยังดอกมันเถาะเพราะว่าหิว ว่าแล้วก็ ปั่นกันแล้วมันเถาะ อีแขกับหมาปั่นกวงกันมันเถาะ ก็ได้ไปผู้ละเครื่องโต เครื่องโตแต่ว่าขานี่รู้สึกว่า ขามันหายไปขาหนึ่งมันเถาะก็รู้สึกว่าปั่นยากๆมันเถาะ แต่อีแขนี่คิดอยู่ได้เอ๊ะแปลกๆกวางตัวนี้เหลือสามขาว่ะ ก็กินกันเรียบร้อยแล้วมันเถาะ กินนั่นเรียบร้อย ผ่านใส่เวลากินหลายมื้ออยู่ดอกเพื่อที่เบิดมันเถาะ กินหมดแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าได้พักผ่อนนี่เนาะได้พักผ่อนก็ ทางหมาก็ไปหานอนเว้นมันเถาะ แขก็ลงเล่นลงน้ำมันเถาะลงเล่นแต่ว่านกเอี้ยงนี่สงสัยอยู่มันเถาะ ง่อยอยู่ต้นไม้ ตรงโมงอยู่หั่นล่ะ ห้องแก๊กแก๊กหั่นล่ะท่านโดน อีแข่โผล่ปูดขึ้นมา บ่ได้ไปหากินทางใดตินกเอี้ยงถามกันเนาะ นกเอี้ยงก็บ่เลวว่าซั่นหมากไม้ก็พอมีอยู่ว่าซั่น อิ่มอยู่ว่าซั่น เป็นหยังมีหยังให้ซอยแต่ว่าซั่นถามอีแข่คือว่ามันสิมีขี้แขวไม่ใส่ขี้แขวอีกว่าซั่นเถาะ อีแข่ไปเลยว่า มานกเอี้ยงเอ้ย เฮาว่า กวงได้มาเมื่อวานมันเป็นแปลกๆเนาะว่าซั่นโอ้ได้มาตั้งแต่หลายตั้งแต่หมาเอากวงมาปั่นมันเป็นแปลกๆเนาะว่าซั่น แปลกจังได๋ล่ะมันมีสามขานี่แล้วว่าซั่น เฮาว่า เฮ้ยมันหมามันลักกินก่อนเฮาติมันจังเอามาปั่นเฮา แขเว้ากับนกนะ นกก็เลยว่ามันก็เป็นไปได้แล้วว่าซั่น เป็นไปได้คือกันล่ะว่าซั่นแต่เฮาก็สงสัยคือกันว่าซั่น แต่เฮาก็บ่ได้ถามดอกว่าเนี่ยเขาเอามาปั่นก็ถือว่าดีแล้วว่าซั่นนกเอี้ยงเว้าว่าซั่นเถาะ นกเอี้ยงกับอีแขเว้ากันส่ำนั้นล่ะก็อีแขก็คิดว่าเถาะ หมานี่มันเป็นจากคบยากตัวนี่ว่าซั่น แต่เก่ามันคือสิแต่ว่าก็ อีแขคิดไปคิดมาเด้ มันเป็นไปได้เด้ว่าซั่น อีแขเว้านะเพราะว่าหมาเนี่ยมันมีความโลภว่าซั่น พออีแขเคยได้ยินข่าวคือกัน ได้ยินข่าวว่าหมามันเคยคาบก้อนเนี่ยข้ามสะพาน ข้ามสะพานน่ะมัน ได้ยินข่าวว่ามันเห็นหมาตัวนึงคาบซีนก้อนใหญ่กว่ามันเนี่ยมันก็คายถิ่ม ค่ายถิ่ม มันอยากได้ซีนนำเขานะนี่เป็นความโลภของหมาซึ่งอีแขก็เคยได้ยินมาเถาะได้ยินตำนานนี่มาเถาะ แขก็เลยมันก็เป็นไปได้คือกันในความโลภของหมานี่มาเถาะ หมาคำว่าหมาเนี่ยมันคบยากอยู่เดียวว่าซั่นเว้ากันนะ แต่ว่านกเอี้ยงก็ก็ดีแล้วล่ะก็ได้มาปั่นก็ดีแล้วล่ะอย่าไปคิดหยังหลายว่าซั่น แขกก็เว้าซ้ำนั่นล่ะ ตอนนี้ก็หาอยู่หากินกันไปแล้ว แต่ว่า อยู่มาอีกมื้อหนึ่งมันเถาะ หมานี่มันเถาะอยากข้ามบึงเด้ อยากข้ามบึงไปอีกฝั่งหนึ่งมันเถาะ บึงมันกว้าง เจ้าของคันดิลัดไปทางนี้รู้สึกว่า ป่ามันหกหลายมันเถาะย่าน ก็เลยอยากข้ามน้ำมันเถาะมันมีหม่อง เจ้าของที่อยากข้ามไปล่ะ ปกติการที่ข้ามไปไสมาไสคันเป็นข้ามน้ำมันหยังจังซี่ก็ ให้ว่าหมานี่ก็ใส่บริการอีแขตลอดล่ะมันเถาะอีแขก็ไปส่งตลอดล่ะ ก็มีแต่นกเอี้ยงล่ะบ่ได้ใส่บริการนกเอี้ยงก็บินเอาเนาะ แต่ว่าลางเที่ยมันก็ง่อยขึ้นไปเฮ็ดกันไปอยู่กลางน้ำจังซี่มันก็ได้ง่อยอีแขอาศัยกันคือกันมันเถาะ หมาก็สิข้ามน้ำมันเถาะอยากข้ามน้ำ ก็เลยมาเอิ้นหาอีแขอยู่ฝั่งนะตาฝั่งนั่นล่ะมันเถาะ แขเอ้ยแขเอ้ยว่าซั่น อีแขก็มันหยังอีกเนาะมันได้หยังมาปั่นนี่เนาะมันได้แนวกินเด้มันคือหมานแท้ว่าหมานี่ว่าคือหากินเก่งแต่ว่า ท่านโดนก็โคปูดขึ้นมาแล้วเนาะหมาเอิ้นหาได้ยินเสียงเซียวว่าซั่นเถาะ ได้ยินเสียงเสี่ยว เป็นหยังล่ะเฮ้ยว่าซั่น มีธุระหยังว่าซั่นมีอันใดว่าซั่นได้หยังมาปั่นเฮาติว่าซั่นบ่มีหยังดอกว่าซั่นไปส่งเฮาแน่ว่าซั่นเฮาสิข้ามน้ำไปฟังพุ่นว่าซั่น บอกอีแขน่ะหมานะ อีแขก็ว่า ได้ดัวคันว่าสิไปเดี๋ยวเฮาไปส่งนี่บ่ยากเด้ว่าซั่น ว่าแต่เว้ากันจังซั่นแล้วกันมาดูว่าขึ้นว่าซั่น ขึ้นง่อยหัวเฮาโลดว่าซั่น ขึ้นง่อยโตเฮาโลดว่าซั่นแล้วเฮาสิไปส่งว่าซั่น แข สูบลมเข้าไปในตัวเจ้าของกับ ให้ว่าฟูองลงแล้วมันเถอะหมากระโดดย่อยขึ้นรถขึ้นขี่หลังอีแขมันเถอะ ก็ลอยไปลอยไปแล้วมันเถอะ ลอยไปลอยไป อีแข ลอยน้ำไปแล้ว เหลียวเบิ่งในน้ำเบิ่งเงาเถอะเบิ่งเงาหมาเถอะเบิ่งในน้ำเถอะเบิ่งในน้ำเห็นเงาหมา ยืนเถลอทั้งหลังเจ้าของ กูจะมาขึ้นตั้งมันเถอะหมานี่วะขึ้นไปขึ้นมาน่ะอีแขน่ะ มัน ได้ซีนมามันก็ปั่นกูบ่ครึ่งว่าซั่นมันบัดยามกูได้ปลานะเท่าใดเท่าใดกูก็ปั่นครึ่งนึงบัดว่าซั่นอีแขคิดว่าเถาะ คิดตั้งหมาว่าเถาะ เทั้งคือพอความโลภของหมานำมันล่ะ ขึ้นไปขึ้นมามาฮอดกลางน้ำเว้ย อีแขเลยเว้าขึ้นเลย ป้าหมาเอ้ย ถ้ามันอยู่กลางน้ำจังซี่นี่ ถ้ามันเฮากินโตนี่กินได้เสยได้เนาะว่าซั่น มีแขเว้าขึ้นนะ ห่วย หมาเนี่ยฟังมันคือวางซั่นว่ะ เพราะว่า หมาใจคดจังโตนี่ คันเฮาสิกินเนี่ยเฮากินได้อยู่แล้ว แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดดอกเฮาว่ามันโต อักเซียวลักของเซียวว่าซั่นบ่จริงใจต่อกันว่าซั่น อีแขเว้านะ แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดคือโตดอกว่าซั่น เฮาสิบ่เฮ็ดกับเซียวแบบนั้นว่า ทางหมาก็มันสิกินกูอีหลีบ่นี่ว่า หมาก็บ่ปากเด้มั่งอยู่ซั่นเถาะใส่ความคิดอยู่ คิดไปคิดมามึงฮอดฟังกันเถอะว่ะ กูสิแก้แค้นมึงเด้ออีแขนี่ มึงบอกแบบนี้ก็แสดงว่ามึงคบบ่ได้แล้ว มึงบ่เคย ไว้ใจกูเลยว่าซั่นหมาก็คิดคือกันนั่นเถาะ ระหว่างที่คิดกันอยู่หั่นอีแขก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกว่า ใกล้สิฮอดฟังว่าเถาะ ใกล้สิฮอดฟัง ลอยเข้าไปใกล้ๆเนาะ พอแต่สิฮอดฟัง หมาก็คิดแต่มึงเถาะกูสิแก้แค้นมึงมึงสะสมเลยอีแขนี่ว่าซั่น สมกับความจองหองของมึงนี่ล่ะว่าซั่น พอแต่เว้าจังซั่นเลยก็ สิฮอดฟังว่าเถาะ เบ่งขี่พร้อมบ่ได้หมาก็ได้ เบ่งขี่ อืดอืดไปพอแต่สิฮอดฟัง เหยียบหัวอีแขปั๊บ ขี่ป๊อกใส่ดังอีแขแล้วมันเถาะโดดย่อยขึ้นฟังมันเถาะ หันมาหัวรอพร้อม อีแข่หน้าโง่มึงคิดว่ามึงสิมาขู่กูได้ติว่าหมาเว้านะ อีแข่ปื๊ดศูนย์ในบักคักมันเถาะไป ป๊าดมึงเฮ็ดกูปานนี้ติว่าซั่น มึงเอาสินมาปั่นกันมึงลักเอาส่วนแบ่งไปกูก็ยังบ่ว่าหยังว่าซั่นอีแข่ว่านะมึงมาขี่ใส่ดังกูอีก อีแข่ศูนย์บักคักมันเถาะให้ว่า ตั้งแต่นั้นมานี่แข่กับหมาเนี่ยบ่ถือกันเลยมันเถาะให้ว่าอีแข่ถือกินหมานี่ ขาย่างเดียวมันเถาะเพิ่นก็เลยว่านี่แหละคันอยากล่อแข่เอาหมาไปเห่าพะนะ คันหมาเห่าว่องว่องเลยอีแข่ถือคันมันอยู่ไกลแถวนั้นมันถือกินได้ยินเสียงนี่แม่นโลดขึ้นมาโลดพะนะเพราะว่า ขี่ใส่ดังอีแข่เนาะ อยู่หม่องดังอีแข่ก็เลยสิมีตกปุคือจังก้อนคือจังเขาเจ้าเอิ้นก้อนขี้หมาพะนะ นี่แหละมันเป็นที่มาว่าหมาเป็นหยังจังได้ขี่ใส่ดังอีแข่เนาะเพราะว่าเกิดความบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมันเถาะ ทั้งสองฝ่ายมันเถาะ ตั้งแต่นั้นมาก็นี่ด้วยผู้ใดสิล่าแข่เพิ่นก็เอาหมามันเถาะ ถือว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาตั้งแต่พู้นล่ะตั้งแต่ครั้งอดีตจนฮอดซุมื้อนี้แล้ววันต่อไป